Svadi Jag ser inte dig, solen bakom dig. Vänta. Om du vänder så. Hej. Hej. Min älskling. Ja, är ja, vad är vi här nu då? Nordellen Norrdellen heter det. Ja. Eller norr om äh, Densbo. Ja. Ja, Hälsingland. Ja. Du kunde ha Teniso i Maglöj. Bakom det här landet och då har södra Dellen. เสือดัดเดลเลนคือแม่น้ำตรงนี้เขาเรียกว่าเดนเลนนะคะอันนี้เป็นเดนเลนเหนือแล้วด้านหลังตรงนูน้นตรงนู้นก็เป็นเดนเลนใต้นะคะเป็นแม่น้ำนะแต่ตอนนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะทุกคนจุดจุดนี้สูงนะเราจอดรถข้างบนนี่นี่รถของเราสวยนะคะทุกคนเห็นวิวสวยเนาะ đang muốn sẽ zoom vào bên cạnh này, một chút nữa, đứng đứng, ok, cây, view đẹp, hey, em, xem cái này rồi, สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหมวยพาทุกคนมาชมวิวที่น o ราเดลลนโนราเดลลนก็นี่เลยด้านหลังเลยสวยนะคะทุกคนเห็นไหมสวยมากเลยวิวสวยไม่ใช่คนนะว <laughs> ิวสวยวิวสวยมากเลยให้แ hey, อนสกรงก็มาบอมแม่เดียวมแม Som inte bara jag. Ska vi ta en utsikt nu? Ja, såklart. Hej älskling! Hej. Fin, fin utsikt, kolla. Mm. Jävligt ja, fin. Mm. Lite. Va? Jaha, ser inte oss. Även Brandoa, du kommer hem med mig. Jag är inte så bra på att filma. Jag. Nej, du var inte där. Och nu då? Se lite, upp lite, så. ฟินฟินทักอ,อ๋อนี่เย็นแน่แล้วนี่สูชินนั่นสูระชินนั่นทุกคนเนาะสวยเนาะวิวสวยมากเลยทุกคนนะรีบถ่ายก่อนเดี๋ยวหิมะละลายมันจะเป็นอีกเอ่อฟังก์ชันหนึ่งนะคะถ้าหิมะละลายเนาะเดี๋ยวเด้ด้วยเดีย๋ยวต้องไปขว้างบอลเ์กัน Ja visst, oj, det var långt, <trykning> nästan längst <trykning> ner. Ja, är inte bra. Du är